And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับ เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ Matchday ฮาเฮนะครับผม คลิปนี้วันนี้นะครับเราจะเล่นอะไรกันดี <laughs> หลังจากที่ผมได้รีวิว คิงคาซูร่างไอคอนอายุ ห้าสิบ ปีไปนะครับ ผมมีไอเดียหนึ่งนะ ที่จะเอามาเล่นใน Matchday รอบนี้นะ Matchday รอบนี้ก็ยังเป็นทีมชาติอยู่นะครับ แต่ว่าในการตั้งค่าเลือกโลโก้แล้วก็ชุดทีมเนี่ยทีมชาติถูกถอดออกไปแล้วนะครับ มีแค่สโมสรนะเออในการเลือกโลโก้นะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเร็วๆนี้แหละนะ Matchday สโมสรก็จะมานะครับ นี่เป็นทีมของผมฮะ ผมจะเล่นบราซิลนะ แต่ว่าบราซิล ไอ ดี นี้เนี่ยมีไม่ครบนะครับ ก็ใช้ฝั่งอเวปนๆกันมามีสเปนฝรั่งเศสนะครับ และที่สำคัญก็คือเรายังขาดคู่ศูนย์หน้าครับผมผมเว้นไว้นะ เพราะว่าเราจะไปนำคู่ศูนย์หน้าที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน <laughs> เราจะใช้วิธีเทรดเอานะครับ นี่ผมใช้บอลขาวซ้ำกัน สามตัวเทรดนะครับ แน่นอนฮะคู่หน้าวันนี้ของเราเป็นบอลขาวทั้งสองคนเลยนะครับ แต่บอลขาวธรรมดามันมันธรรมดาไปนะ ก่อนอื่นฮะคนที่หนึ่งนะครับ อ่าเป็นกองหน้า สัญชาติญี่ปุ่นนะครับ กดค้นหาผมมีในใจแล้ว <laughs> กดซีมอข้างล่างนะครับ นี่ คนนี้เลยครับ ลุงคิงคาซูฮะ คาซูโยชิมิโอระครับในร่าง base player ร่าง base เนี่ยลุงแกอายุ ห้าสิบสาม ปีเลยนะ จัดมาปัจจุบันแกอายุ ห้าสิบสี่ ปีนะ ตอนนี้ในเกม base player อายุ ห้าสิบสาม ครับ <laughs> นี่เป็นนักเตะที่อายุสูงที่สุดในเกมนะครับ ห้าสิบสาม ปีครับ และอีกคนหนึ่งนะครับที่จะมายืนคู่หน้ากับปู่คนนี้ <laughs> ลุงคนนี้นะครับ ก็คือกองหน้านะครับ แล้วก็ผมจะเลือก สัญชาติ ในยุโรปนะครับ แล้วก็ตุรกี ตุรกี ตุรกี ผมเล็งไว้แล้ว ตุรกีนะครับ กดค้นหา ลงมาข้างล่างสุดเลยครับ คนสุดท้ายเลยครับ คนนี้ เอ็ม จุดยูซันครับ เขาอายุ สิบห้า ปีครับ วันนี้เราจะเอานักเตะอายุ สิบห้า ปียืนหน้าคู่กับนักเตะอายุ ห้าสิบสาม ปีครับ ทุกคนครับ <laughs> จัดไป ก่อนอื่นขออัพเลเวลก่อนนะครับ เอ่อ มิโอระเนี่ย คิงคาซูเนี่ยมีแค่สองเลเวล <laughs> สองเลเวลแค่นั้นครับ จริงๆ เอาลงสนามวิ่งสองเหยาะก็น่าจะเวลตันแล้ว <laughs> ลงสนามสักนัดหนึ่งน่าจะเวลตันแล้ว แต่เราอัพเลยครับ อัพเลยดีกว่า นี่ใช้สามดาว จริงๆ ใช้สองดาวอันเดียวก็พอนะ จัดไปครับ <laughs> จากเวลหนึ่งเป็นเวลสองตันห้าสิบเก้านะครับ base player แต่ปัญหาของเราอยู่ที่เจ้าหนูยูซันนี่แหละครับ มีเวลถึงเก้าสิบเจ็ดเวลอ่ะดูดิ ไม่รู้ว่าไอเทมผมจะพอหรือเปล่านะครับ ผมลองสามชิ้น อ่ะสองชิ้นก่อน สองชิ้นเราจะได้มาห้าสิบเก้าเวลนะ ห้าสิบเก้าทับเก้าสิบเจ็ดนะ โอ้โห อ่ะสามชิ้นดู สามชิ้น หกสิบแปด ไม่รู้ว่า item จะพอหรือเปล่าเนี่ย ลงทุนสุดๆเพื่อการชนี้ สี่ ชิ้น เจ็ดสิบห้า โอ้โห เวล เวล เจ็ดสิบห้า overall เจ็ดสิบสี่ อยู่นะครับ ห้า ชิ้น กี่ชิ้นแล้วเนี่ย นับไม่ถ้วนแล้วตอนนี้ นับไม่ทันละ ลืม ห้า ดาวจะหมดแล้วด้วย ห้า ดาวหมดนะฮะ ตอนนี้ ห้า ดาวหมดได้ แปดสิบเจ็ด เวล โอ้โห ยังไม่ตันนะครับ ตั้งใจจะทำให้ตันฮะ นี่ เอา สี่ ดาวเลย ลงทุนสุดๆ <laughs> ลงทุนสุดๆ เก้าสิบห้า แล้ว เก้าสิบห้า แล้ว เก้าสิบห้า แล้ว อีกนิดนึง อีกนิดนึง น่าจะพอ มา มา เก้าหก เก้าหก เก้าเจ็ด เออ ตัน เก้าสิบเจ็ด นะครับ เวล เก้าสิบเจ็ด นะ แต่ว่า overall อยู่ที่ แปดสิบเอ็ด นะครับ คนหนึ่ง แปดสิบเอ็ด คนหนึ่ง ห้าสิบเก้า เดี๋ยวให้ดูพลังนิดนึงครับ จริงๆ นักเตะอายุ สิบห้า ปีเนี่ย เป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดในเกมนะครับ แต่ไม่ได้มีคนเดียวนะ แต่ผมเลือกที่จะใช้คนนี้มานะ ไม่รู้เพราะอะไรครับ ถูกชะตาครับ <laughs> ค่าพลังก็โอเคอยู่ครับ พอถูๆไถๆได้อยู่ครับ มี skill first time shot นะครับ เอ่อ playing style เป็น goal poacher นะ อันนี้คือยูซันนะครับ แล้วก็คิงคาซูนะครับ อายุ ห้าสิบสาม นี่ไม่ต้องพูดถึงฮะ ดู โอ้โห แดงปึ๊ดเลย <laughs> แต่เทคนิคใช้ได้ทั้งสองเท้านะครับ ร่าง base เนี่ยมี แปด skill นะ ร่างไอคอนที่ผมรีวิวไปเนี่ยมี สิบ skill นะ ร่าง base มี แปด skill นะครับ playing style นอนนะครับ นอน <laughs> จัดลงทีมเลย นี่ นักเตะที่อายุเยอะที่สุดในเกมนะครับ ตั้งเป็น ซี เอฟ หน่อยนะ อายุ ห้าสิบสาม ปีในเกมนะครับ แล้วก็นี่นักเตะอายุน้อยที่สุดในเกมนะครับ อายุ สิบห้า ปีนะฮะ ชื่อเต็มๆคือมูฮัมเหม็ดอาดายูซันนะครับผม <laughs> มูฮัมเหม็ดอาดายูซันนะ สัญชาติตุรกีนะครับ ผมตั้งกัปตันให้เป็นผู้ที่อาวุโสที่สุดในเกมแล้วกันนะ เออเป็นมิวระนะครับ เป็นกัปตันไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนเบอร์เสื้อนิดนึงครับ พิธีรีตองเยอะเหลือเกินผม <laughs> เปลี่ยนเบอร์เสื้อ เบอร์เสื้อหน่อย มิวระอายุ ห้าสิบสาม ผมให้เขาใส่เบอร์ ห้าสิบสาม เลยครับ <laughs> ตามอายุ อายุในเกมนะ อายุจริง ห้าสิบสี่ นะครับ ส่วนโมฮัมเหม็ดอาดายูซันนะครับ ใส่เป็นเบอร์ สิบห้า ตามอายุไปเลยนะฮะ สิบห้า กับ ห้าสิบสาม นะครับ ไปตามนี้เลย ดูซิจะเล่นเป็นยังไงนะครับ ไม่ได้มาอวดอ้างสรรพคุณว่าตัวเองเก่งตัวเองเทพ แต่ว่าอยากจะหาอะไรเล่นให้สนุกสนุกแค่นั้นเองครับ ไป ลุย นัดแรกเจอตุรกีครับ โอ้โห ไม่ค่อยมีใครใช้นะ แต่ปัญหาของเราเนี่ยลืมไปว่าตุรกีเนี่ยอยู่ฝั่ง home นะครับ <laughs> ตุรกีอยู่ฝั่ง home ฮะเพราะว่าเจ้าหนูของเราเนี่ยอายุ สิบห้า ปีเนี่ยสัญชาติตุรกีไงหัวตกเลย งานเข้าแล้วผมน่าจะเลือกอายุ สิบห้า ที่อยู่ฝั่ง away นะ จะได้แบบอย่างน้อยหัวไม่ตกนะ เออไม่เป็นไรนะทุกคนเลือกไปแล้วอะทำไงได้อะ <laughs> ไป เกมเริ่มครับ โอ้มาถึงก็หยุดเกมเลยฮะ
A few moments later.
บางคนอาจจะบอกว่านี่เป็นแท็กติกนะครับกดหยุดเกมตอนเริ่มเกมไปหนึ่งนาทีกว่า ให้เรานั่งรอฉี่เหนียวเพื่อหลอกให้เราหัวร้อนครับ บางคนบอกว่านี่เป็นแท็กติกฮะเจอตั้งแต่นัดแรกเลยครับมาแล้วครับอือหือไปแล้วหนึ่งลูก อ่ะอยากได้ก็เอาไป ลูกแรก
As he means to go
เอาคืนสิรออะไร นี่สัมผัสแรก
a shoot
มาแล้ว
policy. He was the one player
เจ้าหนูให้ลุง
then it was both
หลานให้ลุงเสียบซะเลยเล่นมันเลยลุง <laughs> เล่นเลยลุง โดนไปเหลืองครับลุงโอ้โหแต่หน้าไม่เหมือนกับในร่างไอคอนนะ หน้าอันนี้แบบดูแบบโอ้ผมขาวเยอะมาก
A few moments later.
เหตุการณ์แบบนี้มีอยู่เสมอ <laughs> โดนไปแล้วสามลูกครับทุกคน สามลูก สามศูนย์พูนสวัสดิ์ ยอมยอมยอมนัดนี้ยอม อ้าว อ่าถ้ามีความสุขก็ทำไปครับมีความสุขก็ทำไป คนนำอยู่จะทำอะไรก็ได้ใช่ไหมทำไปเถอะ ปล่อยฮะเขามีความสุขเขาทำไปฮะปล่อยฮะแล้วก็
What it takes to get
ให้จบเวลาไปแค่นั้นเองครับ
they do have what it
อย่าไปซีเรียส
to show enough pride and passion to appear to the fans that they care.
อืมอ้าวโอเค ถ้าเป็นถ้าวันนี้เป็นวันเกิดเขาก็ Happy Birthday ด้วยนะครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับสิ่งใดที่ทำแล้วมีความสุขก็ทำไปนะฮะ <laughs> เออโอเคครับ อยากชนะแล้วมีความสุขก็โอเคจัดไปไม่ว่ากันไม่ว่ากันฝันดีนะครับ ไป ไม่เป็นไรไม่ซีเรียส สนุกสนุกไง วันนี้เราตั้งใจมาสนุกอยู่แล้วเราเราอย่าไปหัวร้อนกับเรื่องอะไรที่จะเจอ เราต้องคิดบวกเข้าไว้ ไปต่อนัดที่สองดีกว่าครับเดี๋ยวเราก็ต้องเจอคนที่เล่นด้วยแล้วสนุกครับแค่นั้นเองอย่าไปซีเรียส บราซิลเจอกับสเปน น่าจะสนุกเลยครับ มีลางสังหรณ์ว่าจะต้องสนุกฮะไปเลย ไม่รู้ ไป มิวละหมุนหมุนโอ้กระแทกกระเด็นเลย <laughs> ลุงจ่ายให้โรนัลโญ่พลิกปั่นก้อยไปยูซันพลิกหมุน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  ยังได้อยู่กูตีให้โรนัลดินโญ่ลุงไปเมียวละซัดลูกนี้
Sergio Ramos.
ได้อยู่ได้อยู่นัดนี้ได้อยู่อ้าวดัก เข้าทางเราครับ ไปเลย เอ็น ดี ดี
Ronaldinho.
โรนัลดินโญ่ดีดไป
You have just joined us.
ยูซันวันทูกับเมียวละ ปู่กับหลานวันทูโอ้ยจะหลุดไปยิงซะหน่อย โอ้ยอย่าเจ็บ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  ลุกขึ้นมา เราเจ็บยาก เราเจ็บยากครับ ฟรีคิกระยะนี้
Peter, the keeper knows that even if his wall is perfect, it doesn't serve as any guarantee here.
มันต้อง เปลี่ยนนะ มันต้องเปลี่ยนมันต้องเอาคิงคาซูฮะเอาปูมายิง
It's a Brazil free kick.
ปูโอ้โหยิงกลางประตูเลยปู
He's gone direct.
ยากยากยากไม่ได้ไม่ ได้
Denied by a great piece of goalkeeping.
โอ้
Up.
ย้ำอีกทีหนึ่งนะผมไม่ได้มาเล่นแบบนี้เนี่ยเพื่อ
Varane tries to stroke it through.
มาโอ้อวดว่าตัวเองเทพเก่งเหนือกว่าคนอื่นนะครับเน้นความสนุกล้วนๆเลยครับไม่มีวัตถุประสงค์อื่น
Piqué
ใดแอบแฝงเลยฮะสนุกพอครับสกอร์ที่หลัง
hits that long.
<laughs> ไปต่อเหลือยี่สิบนาทียังศูนย์ศูนย์อยู่
To report from an attacking perspective,
ได้มีโอกาสเยอะเหมือน กันแต่มันไม่
it was a comfortable game.
ได้ ค่อยแบบ
Yeah, look, it's a scoreline in keeping with what we've seen up to this point.
ฉะฉานเท่า ไหร่มาดูจังหวะ นี้ให้โอ้แรงหมดแล้วแต่ก็
Shot goal! Great build-up,
ปัญหาหลักก็คืออ้าเดี๋ยวนะปัญหาหลักก็
well-deserved defending.
คือแรงหมดง่ายครับเจ้า
Didn't quite come off on this occasion, but it only needs a gentle tweak.
หนูยูซันเรา ยังไม่จบครึ่งแรกอ่ะก็แรงหมดแล้วนะครับพอได้พักครึ่งก็อาจจะแรงชาร์จมานิดนึงนะนี่ขนาดอัพเวลตันแล้วนะ
Didi. Ronaldinho.
แต่มันไม่ฟิตด้วยไงคือหัวแดงตกด้วยแหละ
The ball's come loose and the chase is on.
ไม่ ถึงครับเหลือสิบนาทีดักคามาวิงก้าแต่เราจะเล่นพยายามปั้นให้กับกองหน้าเรายิงนะจะพยายาม
Brazil merit full marks for their attitude and application in trying to win this.
ไม่เอา คนอื่นยิงอ่ะ ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือ เปล่าอย่างน้อยขอสักหนึ่งลูกได้ไหม
It means an awful lot, obviously.
ขอสักหนึ่งลูกนะตอนนี้เรายังเปิดสกอร์ไม่ได้นะครับเขาต่อบอลอยู่เสร็จเรากูตีให้สั้นๆโรนัลดินโญ่ไปเออต้องเอาโรนัลดินโญ่เป็นตัวชงไว้โอ้แรงหมดแล้วอืมแรงอีกอืทำไมแรงหมดแล้วส่งแรงอ่ะ
Said about that half.
<laughs> พลังดำสองคนแล้วตอนนี้
You wonder if
โอ้กูตี ก็จะไม่ไหวแล้วครับท้ายเกม
that's it now, but there may be one more opportunity, Peter, for a late, late steal here.
เรา ขอสักหนึ่งลูกก่อน บอลปิ้นครับอิสโก้เหลือสองนาทีเป็นบอลบุกของทางเขาด้วย one two ดักสิดานี่อัลเวสนะครับไปอัลเวสนี่เป็น base player นะของผมอะ
Now the counter.
แล้วก็โอ้ยจ่ายจัดหลังกันอีก
Isco.
พลังดำนานมากแล้วนะ <laughs> พลังดำไม่สำแดงนิดเลยอะ
That's that.
โอ้ยจบ แบบจืดๆนะฮะ
Nil-nil
ศูนย์ศูนย์ไปนัดนี้
fair way out. Craft or guile
แต่พอได้แล้ว พอจับทางได้แล้ว
the fish. Defense is
<laughs> เดี๋ยวนัดหน้าเอาแน่นัดหน้าเอาแน่
It's got.
ไปครับนัดที่สามต่อเลยดีกว่าสนุกพอ สนุกพอสนุกพออุตส่าห์ลงทุนอัพเลเวลใช้ไอเทมมาตั้งหลายชิ้นไปลุยนัดที่สามอาจเจอบราซิลด้วยกันเองครับเป้าหมายของเรานะวันนี้ challenge ของเราก็คือต้องยิงประตูให้ได้ก่อน <laughs> ต้องเอายิงประตูให้ได้ก่อนโอ้ยของเขานี่บราซิลแท้ครับของเราบราซิลเถื่อน
This one of the great amphitheatres of the game.
เอ็นดีดีให้ โรนัลดินโญ่เป็นตัวพักครับกูตีตัวเสริม
You are welcome to it and indeed to one of the grandest.
ตัวนี้เป็น ตัวจบฮะสองตัว one two ไปแล้วครับเจ้าหนูยูซัน
Already started here.
กระแทกกันเดินเลยดาวิดลุยเอาคืนเอาคืน เอาคืนไม่ได้โอ้โห
Peter, I'm looking forward to seeing a player who has brought some new skills to the game on the grandest stage of all, the entertainer.
โอ้ ป้องกันครับ เนมา กาเบรียลมากันเยสกาเบรียลบาโบซ่าครับกาเบรียลเจอกาเบรียลครับ <laughs> กา เบรียลเจอกากาเบรียลแล้วตอนนี้บอลเบี้ยวไปแล้ว
Well played, he saw loose.
<laughs> บอลเบี้ยวดักซีกาเบรียลโอ้โหกาเบรียลชนกันเองแล้วเออ กูตีจ่าย
Hoists it forward.
ฝากไว้แล้วคืนคืนลุงลุงซัดลูกนี้
It's Ronaldinho.
ไม่ได้ ปั้นใหม่ครับ
Didi.
โรนัลดินโญ่กูตีไปแล้วให้ตรงนี้
Ronaldinho.
ยูซันโอ้มงเช็ดมา ทุลักทุเลนิดนึงม้วนม้วนหนึ่งรอบแล้วคืนที่ยูซันพลิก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  เจอแต่ขิงข่ากระเทียมไม่เจอพริกโอ้
And it's battles to win it back.
ให้ใหม่ปั้นใหม่มิวละแต่โยกมาโอ้ ยลำบากเว้ย <laughs> แต่เราต้องยิงให้ได้เป้าหมายต้องยิงให้ได้นี่กาเบรียล <laughs> กาเบรียลมากันเยส ไอโรนัลดินโญ่มิวละคือโรนัลดินโญ่ขอหน่อยดิสอนยิงแล้วยังไงปิ้นปิ้นโอ้โหเจ้าหนู แม่ กูตีปั้น โรนัลดินโญ่ปั้นต่อ
Ronaldinho.
มิวละให้ยูซันยิงลูกนี้
Preventing him turning, which can open up many possibilities.
ปั้น สุดๆยังยิงไม่ได้ตอนนี้แรงหมดแล้วครับพลังดำไปโรนัลดินโญ่คืนที่เจ้าหนูยูซันโอ้ย
To the right position to intercept.
ยังมีโอกาสอีกห้านาที พลังดำแผงฤทธิ์หน่อยพลังดำโยก
It's Ronaldinho.
โยกโรนัลดินโญ่โยกแล้วให้ช่องนี้ต้องได้และต้องได้
Brazil need to... So that's it.
จบ เกมครับแม่
It is all over.
โอ้ พลังดำไม่แผงฤทธิ์เลย
Always in the balance, the end, one goal was enough.
แพ้ ครับ
Yeah,
<laughs> โอ้โดนเขายิงลูกเดียวเป็นเรื่องเลย
It's just a bad day at the office, Peter.
<sighs> ยังหาประตูแรกไม่ได้
Bar and all.
สู้กันต่อไปครับอย่าท้อฮะท้อได้แต่อย่าถอย <laughs> สู้กันต่อไป นัดต่อไป เราต้องยิงประตูให้ได้เออเจอไทยแลนด์เว้ย เจอประเทศไทยเอานักเตะไทยมาเล่นปะเนี่ย เดี๋ยวดูหน่อย โอ้ยเลือกไทยแต่ไม่ได้ใช้นักเตะไทยนะ ไม่รู้ว่าเลือกผิดหรือจงใจ
And the players are with us for a football match so widely and eagerly.
มาครับ นัดที่เท่าไหร่ เนี่ย นัดที่สี่นะสามนัดผ่านมานี่คู่หน้าเรายังยิงประตูไม่ได้เลยนะครับ
This is
<laughs> ขอบอก <laughs> ยังยิงประตูไม่ได้เลย
expectation.
มาแล้วโดนแล้วหนึ่ง เดียวเปโล
Oh, good effort. He got plenty on that. Yeah, the shot was enabled, Peter, due to some smart defending technique.
ต้อง ต้องเอาให้ได้ ต้องยิงประตูให้ได้ไม่งั้นเราไม่เลิกครับวันนี้ <laughs> ปู่หลานคู่หน้าปู่หลาน
Guti.
หน้าคู่ปู่หลานหน้าคู่ปู่หลาน
Ronaldinho.
บังไว้กูตีมาแล้วโรนัลโญ่ไปเองเจ้าหนู
Dino.
วิ่งหาช่องไหนเจ้าหนู ดีดไป คนละช่องครับ
Keeper can lay claim to that.
ไม่เจอบอลโยนว่ะบอลโยน
Forward it goes.
เสร็จเรา
Varane does well there, alert.
เอดีดีให้ มิวละตรงนี้ ฝากไว้ต้องใช้จังหวะฝากแล้วไปบังหมุนหมุนโอ้ย หมุนเนี่ยสู้ลำบากนะหมุนไม่ค่อยไปฮะ
Yeah, that's top
บังแล้วพิงเนี่ยคือเห็นชัดเลยนะครับว่าถ้านักเตะที่มีความสามารถน้อยโอ้ยเตะอัดกันเองทำไมเนี่ย จะบังแล้วพิงลำบากนะครับ แต่เราต้องยิงประตูให้ได้ครับประตูแรกต้องมา สั้นๆไป ให้ตรงนี้โอ้โหธงขึ้นอีก
And he's straight offside.
เจ้าหนูนี่มีโอกาสเยอะกว่าลุงอีกนะ มูฮัมเหม็ด อาดายูซันนะครับ <laughs> จำชื่อได้ ได้บุกต่อได้บุกต่อ ฝากไว้ เอ็น ดี ดี เอ้ยโดนขโมยจากด้านหลังครับดีมาเรีย มูลเลอร์เบิ้ลลูกนี้ กาเบรียลเรายังอยู่
Messi needed to come up with a better ball.
หมุนหมุนโอ้ยเขาวิ่งมาแล้วดักเป็นของเราโอเค ค่อยๆต่อใจเย็นไปเล่นตามจังหวะของเราเล่นตามเกมของเราครับ พูดเหมือนกับยืนสั่งการอยู่ข้างสนามอะ <laughs> มีเวลาเอ้ยหมุนมาจ้าเอง หมุนลำบากหมุนลำบาก อย่าใช้ความสามารถของนักเตะต้องใช้ทีมเวิร์กเป็นหลัก เปิดอู้ เตะอัดกันนักใช่ไหมเตะอัดคืนเลย
To make it through the defense. It'll be noted and, and improved upon, I'm sure.
เอ้ยยังศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ โรนัลโญ่ไม่ได้บอลออกข้างอีกรอบหนึ่ง ต้องได้อะถ้าเกิดยิงประตูไม่ได้ผมไม่เลิกอะ วันนี้ไม่สนใจแต้มนะฮะจะครบ ห้าพันห้าร้อย หรือว่าไม่ครบไม่รู้ฮะแต่ขอยิงประตูให้ได้ก่อนไม่ไม่ได้ไม่เลิก <laughs> คามาวิงก้าออกทางขวาไม่ได้ครับปานิส บอลยังเป็นของเรา เอ็น ดี ดี จ่ายตรงนี้มันขาดขาดเกินเกิน ไปต่อไปต่อ เอ็น ดี ดี อีกทีนึง คามาวิงก้าเบิร์นโรเนนโยพิก เอ็น ดี ดี คืนมีโอละยิงลูกนี้ได้แล้วประตูแรกครับลุงทำได้แล้วนี่นี่เต้นหน่อยเต้นหน่อย เออทำได้แล้ว ทำได้แล้วลุงทำได้แล้วเหลือหลานหลานจะทำได้ไหม แต่ยิงได้แล้วสบายใจแล้ววันนี้นอนหลับแล้ว <laughs> แหมถ้ายิงไม่ได้นี่นอนไม่หลับนะต้องยิงให้ได้อ่ะหลานเอาบ้างหลานฝากไว้แล้วคืน ตัวเบลเริ่มเลยซูเล่ โยนเหรอโยนเหรอเดี๋ยวเปโล กาเบียวมาดักข้างหน้ากาเบียวมากระแทกระวาลานเกือบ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  ปลดล็อกแล้วปลดล็อกแล้วคู่หน้าของเราครับ <laughs> คู่หน้าปู่หลาน หน้าคู่ปู่หลานหน้าคู่ปู่หลาน เขาไม่ได้เป็นอะไรกันทางสายเลือด <laughs> เขาไม่รู้จักกันนะแต่ว่า เอ่ออายุไงอายุ <laughs> เป็นปู่กับหลานกันได้แล้วให้ตรงนี้ไม่ได้ ปั้นสุดๆปั้นสุดๆดีมาเรียโยนอ้าว ดักเออโรนัลโด
Uh, Peter, his body shape was a giveaway before he made the pass, and its obviousness was, was appreciated.
กูตี ทดเจ็บหนึ่งนาทีขอ เอกหนึ่งเพ ซูเล่ดักได้หมด เลยว่ะเก็บได้หมดเลยแล้วบอมลูกนี้เมสซี่พักได้เมสซี่ยิงติดบล็อก
Messi. A decent
จบครึ่งแรกไปครับ
the first half draws to a close.
อ่ะ เราได้มาแล้วหนึ่งลูกฮะ สบายใจแล้ว
Just scored half of the protected. Brazil come in, having established that lead.
ครึ่งหลัง ครับ สบายใจแล้ว โอ้เขาส่งฮาแลนด์ลงมาแล้วครับ
Gave where the narrative is,
super sub ลงมาแล้ว
at least in terms of the scoreline,
แต่จังหวะนี้ ขอก่อนเลยม้วนแล้วโอ้ยชนชนชนเอา
so far so good.
ต่อเอาต่อให้สุดสุดชงสุดสุดโอ้ยเจ้าหนู
Promptly, the second forty-five minutes. Brazil carrying a one-goal lead.
เจ้าหนูยังยิงไม่ได้
Maldini
ฮาแลนด์
hits that long.
โอ้ยวาลานหลุดแล้ว ครับ
He's left his man.
มากันเย็ดต้องมาซ้อนสวยงาม
Defence got the better of him this time, but I'm sure he'll go again.
บุกต่อบุกต่ออืม โยนอีกแล้วเหรอโยนอีกแล้วเฮ้ยจับบอลได้ด้วยยิงตูมหายเลย
It's long. He scored!
<laughs> ได้ผลซะด้วยจับแล้วป้ายยิงฮะแรดฟอร์ด
An equaliser.
โอ้ยไม่ฮะเราไม่โยนครับเพราะว่าเราเสียเปรียบ
Oh, beautifully dispatched.
ทางด้าน
There was no reaching that.
ศักยภาพทาง ด้านร่างกาย
Now that's what I call finishing, right in the corner.
โอ้ยเตะอัดหน้า
He knew instinctively who was where and didn't need to waste any time weighing things up.
ฮาแลนด์ไม่ถึง หรอก เอนิ ดี้ ดักสวย ไปให้ตรงนี้มิวละหมุนแล้วไปสิน้องอ้าวโอกาสทองครับเจ้าหนูอยู่
That's a cracking goal. Too happy.
ซันเลย โอ้ยลุ้นตัวโก่งเลย
Wasn't easy.
ไม่ ได้
The keeper really dug out his defence then.
โอ้ยังเบิกประตูแรก
A magnificent effort.
ไม่ได้ครับเจ้าหนูยูซัน ลูกเตะมุมโรนัลดินโญ่เปิดเข้าไปเอ็นดีดีแปลูกนี้
Chance!
ซ้ำอีกทีหนึ่งไม่ได้แล้วกองหน้าเราอยู่ไหน
The defence
หากองหน้าไม่เจอปั้นให้ปั้นให้กองหน้าก่อน
get it clear.
ยูซันมิวระอยู่ไหน
Alves.
มองหาก่อนโอ้ยูซันจุดนู้นโอ้ยไม่ถึงไม่ถึง
Come loose.
ยังได้อยู่ยังได้อยู่ โรนัลดินโญ่มันจ่ายยากเหลือเกินขอปั้นก่อนดิ
Go!
แหม
Denied!
อ้าวเสร็จเลย <laughs> ส้มหล่น
Brazil!
โอ้ยขอเต้นนิดนึงนะ อย่าด่ากันนะ
Got their lead back.
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหนี่ไงเห็นหน้าชัดแล้วเจ้าหนูยูซันนี่
Well, he was never going to miss from there.
นี่
So much
ขอเต้นหน่อยนะครับขอเต้นหน่อยนะอย่าด่ากัน นะ
Ronaldinho is the obvious danger man here, and yet he was afforded way too much freedom.
<laughs> กว่าจะยิงได้ขอเต้นนิดนึงขอเต้นนิดนึง
He's gifted that ball.
แหมโรนัล ดินโญ่บอกว่าต้องให้ถึงมือ
His reputation should have
พี่อันนี้ส้มหล่นอันนี้หมูหกหมูหก ไม่ได้ไม่ได้อะไรไม่ได้มีอะไรเลยฮะคือเราฟุก
Well, this is what we've been waiting for.
<laughs> ฟุก ครับ
Look, he's the one everyone expects to put the ball in the net.
แต่ยูซันเรายิงยิงไม่ได้ ครับ
That's what he's paid to do.
ดักครับดัก
Well, this is exactly the approach they have to take now.
ไป ไป อือไม่ถึง
Well, hit and hope is just about as
แรดฟอร์ดอีกแล้วแรดฟอร์ดเบิร์น
Isn't it? Well, there's no two ways about it.
แรดฟอร์ด ลั่นครับ
This is what they have to do.
ยูซันอืมส่งไม่ถึงยูซันอ้าวไปแล้วแต่แรงหมดโอ้ยปล่อยบอลไหลแล้ว วิ่งตามแบบ
The way through needs to be good here.
นี้ตัวนิดเดียวเองหืม ของเขานี่ฮุมเมลกับซูเล่นะคู่เซนเตอร์ตัวเบอร์เริ่มทั้งคู่เลย
Does well to read it and intercepts.
เก็บบ้างสิเราเก็บบ้างเก็บบ้างสิกามาวิงก้าโอเค
Messi.
เอ็นดีไปยูซันอยู่ไหน ยูซันวิ่งนะเราปู่จะให้ไม่ได้กูตีจ่ายฉลับ แรงหมดไปแล้วครับ
Puts one in.
<laughs> ยูซันเราแรงหมดไปแล้วโอ้เจอบอลโยนตลอดเลย ไม่เป็นไร
Managed to get it away.
ไม่เป็นไรเราขอที่สกอร์ที่ยูซันอย่างเดียวตอนนี้ ได้ไหมจะได้ไหม
Thailand are definitely not going down without a scrap.
ค่อยๆ ปั้นไป ปั้นไป
Their attitude just can't be faulted.
เจ้าหนูอยู่ ไหน ปู่พร้อมแล้วปู่จะให้โอ้โห เก็บได้อยู่ยังเก็บได้อยู่ เอาใหม่เอาใหม่เบิร์นไปโรนัลดินโญ่พลิกโอ้ โยนอีกแล้ว
Lobs it in gently.
แต่หลุดว่ะหลุดว่ะเฮ้ยหลุดว่ะเฮ้ยแม่
Throws it through. Oh, just lacked a decent finish.
<laughs> ดีฮะ
Lovely control.
แบบนี้ดี
He made it stick with an excellent touch.
เข้าก็เข้าไม่เข้าก็บอลเป็นก็เป็นของเราครับไม่ต้องเรื่องเยอะ <laughs> บอลโยน เอา ใหม่เอาใหม่เหลือห้านาที
Rafael Varane.
ไปแล้วหลุดดิครับแบบนี้โอกาสทองของนายอีกครั้งโอ้โหแต่แรงไม่มีครับวิ่งไม่ไป
Will be
<laughs> วิ่งไม่ออก
Messi.
ยังได้อยู่เอาเอาอีกรอบหนึ่ง
Oh, Diego. Could be a shot.
ยิงดิโอ้ยนั่นโอ้ยบอลไม่เข้าครับแต่คนเข้าประตูไปแล้ว
Running down the clock, I think.
<laughs> คนกิ้งเข้าประตูไปแล้วแต่บอลไม่เข้าครับเจ้าหนูยูซันเรา โอ้ทดสองนาที
Well played, he saw that coming.
หมดไปแล้วหนึ่งนาทีกว่าจะได้อีกเพลงไหมจะได้อีกเพลงหนึ่งไหม
Brazil to hold on for a few more moments.
ได้ไหมได้ไหมได้ได้สิได้โอ้ไม่ได้
That's that.
ทำประตูยังไม่ได้ครับมูฮัม
Brazil
หมัดอาดายูซันของเรานะครับแต่ว่ามิวระเราทำ
by the odd goal.
ประตูได้แล้ว
Either way, a win is a win.
นะครับ โอเค
How do you reflect on what we've seen?
ได้อยู่นัด นี้ <laughs> ลำบากลำบน ถือว่าภารกิจเราสำเร็จแล้วนะครับ <laughs> คิงคาซูเรายิงประตูได้นะครับ เอ่อเจ้าหนูยูซันเนี่ยถึงแม้จะส่งบอลเข้าประตูไม่ได้แต่ตัวเองก็กิ้งเข้าประตูไปแล้วนะครับถือว่าเป็นประตูเหมือนกันนะ <laughs> ไอ้ช็อตเมื่อกี้เนี่ย <laughs> จบภารกิจวันนี้นะครับเดี๋ยวที่เหลือไปเล่นต่อเองโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
For me, they were persistent and ruthless.
Just remains for me to thank Jim Beglin for joining us and to wish you a very good day.